ช่วง 2 เดือนนี้ก็เป็นช่วงวัดใจค่ะพี่อันเราก็ยังอยู่กับความกลัวเรื่องสงครามการค้า มันมีdownside อยู่มากน้อยแค่ไหนคะพี่อันทั้งหุ้นไทยแล้วก็โอกาสในการขายออกมาอีกของเงินฝรั่งนะคะ
แนวโน้มค่าเงินเอเชียเนี่ยมันจะแข็งได้ลำบากหรือว่าโซนมันต้องเป็นทางอ่อนอยู่แล้วนะครับส่วนแนวโน้มค่าเงินสหรัฐเนี่ยจะเป็นทางแข็งนะครับตอนนี้ก็แข็งค่าสุดในรอบ4เดือนแล้วแน่นอนเขาคงจะมีการลดความเสี่ยงจากตลาดหุ้นเอเชียไปก่อนแล้วก็เปลี่ยนไปถือเงินดอลลาร์หรือแม้กระทั่งกลับไปที่ยังตลาดหุ้นสหรัฐ ช่วงครึ่งแรกของเดือนธันวาคมนะครับอันคิดว่าคงยากที่จะเห็นทิศทางต่างชาติกลับมาเป็นซื้อช่วงเหลือปีนี้อันไม่คาดหวังเลยว่าต่างชาติจะกลับมาส่วนต่างชาติปีนี้เนี่ยขายไปแล้วประมาณ 120,000 130,000 นะครับเดือนนี้ก็เปิดมาไม่กี่วันก็ 7,000 แล้วคุณกีตาร์นะครับปีที่แล้วก็ 200,000 ล้าน นะเพราะฉะนั้นอันเลยมองประมาณนี้ครับคุณกีตาร์1450หรือต่ำกว่าแต่ใกล้ 1,500 เนี่ยอาจจะเป็นโซนที่ต้อง take profit ออกไปก่อนล่าสุดเลยเนี่ยถ้ากับว่าที่ซื้อเกิน 4,000 ล้านต่อวันเนี่ยรวมๆกันเนี่ยตอนนี้วายุภักษ์ใช้เงินหน้าตักไปแล้วนะฮะโดยประมาณ 60,000 ล้านนะคุณกีตาร์ พอคุณทำเข้ารับตำแหน่งเขาจะทำมากทำน้อยทำแรงทำเบาไม่ค่อยคาดหวังว่าต่างชาติจะกลับมาจะเป็นการขายยาวไปเลยการขายยาวไปจนถึงช่วงสิ้นปีเลย
ความท้าทายครั้งใหญ่โลกยุคใหม่ที่จะเปลี่ยนโลกการลงทุนไปอย่างสิ้นเชิง มาพบกันในงาน Follow the Future 2024 กับผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศกว่า 15 ท่าน พร้อมดินเนอร์และ Networking Session ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ Zip Event ค่ะ พี่อั้นคะหุ้นไทยเราลงมาตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่วีคที่แล้วหลังทราบผลเลือกตั้งนะคะ วันนี้ก็ยังคงไหลลงมาต่อเนื่องเลยนะคะ อาการตอนนี้เนี่ย ภาพของแรงกดดันหรือว่าสิ่งที่เป็นตัวทุบหุ้นไทยเนี่ยนะคะพี่อั้นมองว่ามันคือเรื่องอะไร บางคนบอกเป็นนโยบายคุณทรัมป์หรือเปล่าเข้ามาแล้วทำสงครามการค้า ล่าสุดเดี๋ยว Goldman Sachs ก็มีวิเคราะห์มาอีกนะคะบอกว่าถ้าเกิดการกีดกันทางการค้าเกิดความขัดแย้งเรื่องการค้าเกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่เดือดร้อนเฉพาะจีนละมันจะเดือดร้อนประเทศที่เป็นกลุ่มเอเชียแล้วก็แปซิฟิกอีกหลายประเทศนะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยเขาพูดถึงไทยด้วยนะคะว่าจะเจอผลกระทบอยู่มากพอสมควรนะคะอันนี้คือเป็นมุมที่ Goldman Sachs มองค่ะพี่อั้น
ใช่ครับคุณกีตาร์นะครับอันคิดว่าผลกระทบเนี่ยมันคงเลี่ยงไม่ได้หรอกเรื่องของนโยบายคุณทรัมป์ที่จะขึ้นกำแพงภาษีกับหลายๆประเทศคู่ค้านะครับต้องบอกว่าการขึ้นกำแพงภาษีของคุณทรัมป์รอบนี้เนี่ย โดนหางเลขไม่มากก็น้อย นะครับคือไม่ใช่ว่าแค่จีนที่อาจจะโดนขึ้นภาษีไปถึง 60% แต่ว่าประเทศอื่นๆเนี่ยที่มันเริ่มมีการ move ฐานการผลิตออกมาและใช้ประเทศเหล่านั้นเป็นตัวเลขส่งออกนะคุณทรัมป์เขาก็ไม่ได้ ปล่อยให้สามารถทำได้ง่ายๆนะคุณทรัมป์พูดชัดเจนว่าจะทำการขึ้นกำแพงภาษีกับทุกประเทศทั่วโลกเลยเพียงแต่ว่าแต่ละประเทศเนี่ยมีหมูมีแมวมีไก่มีปลามีเป็ดไปยื่นกับเขาหรือเปล่า นะคือประเทศไหนถ้ามีหมูแมวไปยื่นเนี่ยก็โดนน้อยหน่อยแต่ถ้าไม่มีอะไรไปยื่นเลยเนี่ยอันว่าก็อาจจะโดนหนักหน่อยหรือถ้าเป็นประเทศที่คุณทรัมป์อาจจะ มองว่าจะขึ้นมาเป็นชาติมหาอำนาจ แข่งขันกับเขาเนี่ยอันนั้นก็โดนหนักหน่อยแน่นอนนะเพราะฉะนั้นโดยรวมๆเนี่ยจะเห็นได้ชัดนะคุณกีตาร์ว่าวันนี้ 11/11 เนอะนะก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ตลาดหุ้นไทยยังคงลดกระหน่ำ Summer Sale กันอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ทราบผลการเลือกตั้งของสหรัฐตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับการปรับตัวลงของตลาดหุ้นไทยเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้แตกต่างกับตลาดหุ้นเอเชียโดยรวมเลยนะคุณกีตาร์เพราะว่าแน่นอนพอคุณทรัมป์มาเนี่ยมันสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทำให้คนไม่มั่นใจฮะว่าเศรษฐกิจโลกในปีหน้าเนี่ยจะกระทบมากน้อยเพียงใดและนโยบายหาเสียงของคุณทรัมป์เนี่ยจะทำได้มากน้อยเพียงใดเพียงแต่ว่าระหว่างทางตรงเนี้ยเรายังมีเวลาอีกประมาณ2เดือนก่อนที่คุณทรัมป์จะเข้ารับตำแหน่งในวันที่20มกราคมปีหน้านะครับแล้วก็ประกอบกับในช่วงปลายปีละถ้าเป็น Fund Manager ทั่วโลกที่เขาดูแลพอร์ตลงทุนในแง่ของการลงทุนที่มันกระจายตัวเนี่ยถ้าเป็นเรา เราคงไม่เสี่ยงที่จะใส่เงินไว้ในฝั่งเอเชียในช่วงนี้เพราะนโยบายคุณทรัมป์จะทำมากทำน้อยเราไม่รู้แต่รู้ว่าทำแน่มันถ้าทำแน่เนี่ย แน่นอนผลกระทบมันจะเกิดกับฝั่งเอเชียเยอะดังนั้นในช่วงที่เหลือของปีนี้ครับคุณกีตาร์อันคิดว่าแนวโน้มค่าเงินเอเชียเนี่ยมันจะแข็งได้ลำบาก หรือว่าโซนมันต้องเป็นทางอ่อนอยู่แล้วนะครับส่วนแนวโน้มค่าเงินสหรัฐเนี่ยจะเป็นทางแข็ง นะครับตอนนี้ก็แข็งค่าสุดในรอบ4เดือนแล้วแน่นอนเขาคงจะมีการลด ความเสี่ยงจากตลาดหุ้นเอเชียไปก่อนแล้วก็เปลี่ยนไปถือเงินดอลลาร์หรือแม้กระทั่งกลับไปที่ยังตลาดหุ้นสหรัฐเพราะว่าเวลา Fund Manager เนี่ยเขาลงทุนทั่วโลกเนี่ยเขาไม่ได้ดูแค่ว่าหุ้นประเทศไหนถูกประเทศไหนแพงเขาดูเรื่องค่าเงินด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะ เน้นการเก็งกำไร ควบคู่ไปด้วยซึ่งมันจะได้กำไร2เด้งถ้าเราถือพอร์ตในประเทศที่มีทิศทางของค่าเงินที่แข็งค่านะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยที่คุณกีตาร์ถามว่ามันกระทบไหมที่ Goldman Sachs ออกมาพูดว่า ประเทศในกลุ่มอาเซียนอาจจะโดนกันหมดอันคิดว่า โดนกันทั่วหน้านะฮะเพียงแต่ว่าจะมากหรือจะน้อยนะ Goldman Sachs เขาก็ดำเนินนโยบายที่ดีนะคุณกีตาร์ก็สอดคล้องคุณทรัมป์เลยฮะนโยบาย American First ฮะ
เชียร์ อเมริกา
American First นะ
ค่ะ
ใช่ <chuckles> นะครับเพราะฉะนั้นเขาเป็นค่ายของอเมริกาเนี่ยยังไงแน่นอนว่า แนวโน้มเนี่ยเขาเห็นอยู่แล้วว่าเอเชียเนี่ยมันมีแต่โดนมากโดนน้อยนะครับโดนหางเลขกันทั่วหน้าแน่นอนเพราะฉะนั้นคิดว่าเราต้องเตรียมรับมือครับว่า คุณทรัมป์เนี่ยเขาจะขึ้นภาษีมากน้อยเพียงใดแต่ก็อยากจะแชร์ให้นักลงทุนฟังในช่วงต้นก่อนนะครับว่าโดยปกติ สไตล์คุณทรัมป์เนี่ยเขาเป็นนักเจรจาต่อรองที่เก่งมากนะกีตาร์ นะครับเวลาเขาจะต่อรองอะไรเนี่ยเขาจะบอก scenario ที่มันแย่ที่สุดไว้ก่อน นะครับเช่นบอกมาเลยว่าขึ้นกำแพงภาษี 60% ให้กับจีนประเทศอื่นๆ 15-20% แต่เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าทำจริงจะทำได้มากน้อยเพียงใดซึ่งโดยส่วนตัวอันคิดว่าทำจริงเนี่ย น่าจะได้เต็มที่ครึ่งเดียว นะครับสาเหตุว่าเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเขาทำจริงทั้งหมดตามที่เขาหาเสียงเลือกตั้งไว้เนี่ย เช่นขึ้นกำแพงภาษี 60% สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเป็นลักษณะของหยิกเล็บก็เจ็บเนื้อ นะฮะหยิกเล็บก็เจ็บเนื้อตีวัวก็กระทบคาด นะครับเพราะว่าถ้าทำลักษณะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาคือสินค้าจีนก็จะแพงขึ้นถูกไหมครับอเมริกาก็จะ จ่าย ค่าสินค้าแพงขึ้นคนอเมริกันก็จะมีค่าครองชีพที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นเงินเฟ้ออาจจะเพิ่มขึ้น มากกว่าที่มันกำลังจะอยู่ในทิศทางที่ลดลงแล้ว นะฮะดอกเบี้ยแน่นอนการลงอาจจะไม่ได้เร็วเหมือนที่คนคาดการไว้ดังนั้นถ้าดอกเบี้ยขึ้นเงินเฟ้อขึ้นนั่นหมายความว่าเศรษฐกิจมีความเสี่ยงที่จะเกิด hard landing ซึ่งแน่นอนว่า อเมริกาก็คงจะหนีไม่พ้นเหมือนกันถ้าสิ่งที่คุณทรัมป์ทำได้ตามจริงที่เขาพูดไว้ทั้งหมดนะครับอันคิดว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นเกมการต่อรองนะครับและคุณทรัมป์เองเนี่ยเขาก็มาจากภาคธุรกิจ นะครับเขาคงไม่ได้อยากจะให้ดอกเบี้ยมันสูง นะครับดังนั้นแต่ในช่วง2เดือนตรงนี้มันจะเป็นช่วงที่เงินมันดึงกลับไปก่อนและหลังจากนั้นเนี่ยทำได้มากได้น้อยเดี๋ยวคงมาประเมินกันหน้างานอีกครั้งหนึ่งหลังคุณทรัมป์เข้ารับตำแหน่งครับ
ช่วง2เดือนนี้ก็เป็นช่วงวัดใจค่ะพี่อันอย่างที่บอกเลยนะคะว่าคือเราก็ยังอยู่กับความกลัวเรื่องสงครามการค้านะคะยังไม่แน่ชัดด้วยว่าคุณทรัมป์เขาจะใช้นโยบายในการขึ้นกำแพงภาษีมากน้อยแค่ไหนนะคะระหว่างนี้เนี่ยเราก็เห็นฝรั่งขายมาเยอะด้วยนะคะเดือนนี้ก็ขายเกือบ 7,000 ล้านแล้วนะคะแล้วก็ประกอบกับบาทก็อ่อนค่าลงมาอีกนะคะในช่วงระหว่าง2เดือนนี้มันมีดาวไซด์อยู่มากน้อยแค่ไหนคะพี่อันทั้งหุ้นไทยแล้วก็โอกาสในการขายออกมาอีกของเงินฝรั่งนะคะ
ครับอันคิดว่าต่างชาติตั้งแต่วันเนี้ยไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยถึงชักช่วงครึ่งแรกของเดือนธันวาคมนะครับอันคิดว่าคงยากที่จะเห็นทิศทางต่างชาติกลับมาเป็นซื้อนะครับแต่ว่าแรงขายเนี่ยมันจะค่อยๆบรรเทาลงเมื่อผ่านครึ่งแรกของเดือนธันวาคมเพราะว่าโดยปกติ2สัปดาห์สุดท้ายหรือ3สัปดาห์สุดท้ายของธันวา ต่างชาติจะไม่ได้ค่อยมี activity เยอะละเพราะว่าเขาก็จะไปพักผ่อนเป็นเทศกาลวันหยุดยาวกันไปแต่งตัวเป็นซานตาคลอสไป Jingle Bell กันนะฮะคุณกีตาร์เพราะฉะนั้นแรงขายเนี่ย ช่วงเหลือปีนี้อันไม่คาดหวังเลยว่าต่างชาติจะกลับมานะครับเพราะว่าถ้าดูแบบนี้ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ว่าเงินดอลลาร์มันจะแข็งนโยบายก็
ค่ะ
ไม่ชัดเจนว่าคุณทรัมป์จะทำมากน้อยเพียงใดแต่ถ้าคุณทรัมป์ทำเนี่ย ทุกประเทศเสียประโยชน์หมด อเมริกาเสียประโยชน์น้อยสุด ถ้าเป็นเราเนี่ยเราจะขอพักเงินไว้ที่ US ดอลลาร์ก่อนน่าจะปลอดภัยกว่า
อืม
นะครับส่วนต่างชาติปีนี้เนี่ยขายไปแล้วประมาณ 120,000 130,000 นะครับเดือนนี้ก็เปิดมาไม่กี่วันก็ 7,000 แล้วคุณกีตาร์ นะครับปีที่แล้วก็ 200,000 ล้านนะถามว่า แรงขายมันเยอะอีกไหมอันคิดว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่าถ้าดูปีที่เป็น after covid ที่ต่างชาติซื้อกลับมาปีเดียว 200,000 ล้านเนี่ยคือตอนนี้ขายเกินที่ซื้อไปแล้ว นะครับและก็กลายเป็นว่าในช่วงก่อนหน้าเนี่ยที่เรายังไม่มีเสถียรภาพการเมืองเนี่ยโฟลว์มันเข้าประเทศอื่น
ค่ะ
เป็นบวกแต่ไทยเราเนี่ย มันแทบไม่เข้าเลยปีนี้ต่างชาติซื้อแค่เดือนเดียว และหลังจากนั้นขายหมดนะอันคิดว่าปริมาณเม็ดเงินในมือของต่างชาติเทียบกับตลาดหุ้นอื่นๆใน emerging market ของไทยเราคงไม่เยอะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีเหตุผล ที่เขาจะกลับมาดูหรือว่าจะกลับมาซื้อในช่วงปลายปีเลยในมุมมองของอันนะครับเขาคงจะมา คิดกันอีกครั้งหนึ่งหลังทราบ นโยบายคุณทรัมป์แบบชัดๆแล้วว่าจะทำอะไรก่อน1 2 3 4นะครับเพราะฉะนั้น ไม่ค่อยคาดหวังว่าต่างชาติจะกลับมาจะเป็นการขายยาวไปเลยการขายยาวไปจนถึงช่วงสิ้นปีเลยแต่ คนที่จะช่วยประคองตลาดเนี่ยน่าจะเป็นตัววายุภักษ์นะคุณกีตาร์เพราะปัจจุบันเนี่ยตัวกองทุนวายุภักษ์เนี่ยน่าจะเหลือเงินอีกพอสมควร นะครับ ในแง่ของเม็ดเงินที่เตรียมเข้าประคองตลาดหรือว่าเป็นการสร้างเสถียรภาพให้กับตลาดนะครับอันมีการไปเก็บตัวเลขมานะคุณกีตาร์นะครับในตัว presentation ที่อันเตรียมมานะครับก็เราดูอย่างนี้ฮะว่าวายุภักษ์เนี่ย ซื้อ ตลาดหุ้นไทยไปแล้วสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวอาจจะขอสไลด์ขึ้นหน้าจอนิดหนึ่งนะครับ โดยปกติฮะค่าเฉลี่ยเนี่ยกองทุนในประเทศเนี่ยจะซื้อ ต่อวันเนี่ยประมาณ 4,000 ล้าน นะครับอันนี้ดูฝั่งซื้อฝั่งเดียวนะไม่ได้ดูซื้อกับขายลบกันถูกไหมฮะเราจะต้องดูก่อนว่าเขาปกติเขาซื้อขายวันละเท่าไหร่ก่อนหน้าเนี่ยเขาซื้อกับขายวันละประมาณ 4,000 ดุลไปดุลมาแต่หลังจากวายุภักษ์เริ่มนะฮะ1 ตุลาคมเนี่ย ค่าเฉลี่ยที่ซื้อมากกว่า 4,000 ต่อวันเนี่ยมันหมายความว่าเป็นเงินที่เติมเข้ามาใหม่จากวายุภักษ์ นะครับซึ่งอันก็ดูตัวเลขดังกล่าวเนี่ยเอาตั้งแต่1 ตุลาคมยาวมาจนถึง ล่าสุดเลยเนี่ยเท่ากับว่าที่ซื้อเกิน 4,000 ล้านต่อวันเนี่ยรวมๆกันเนี่ยตอนนี้วายุภักษ์ใช้เงินหน้าตักไปแล้วนะฮะโดยประมาณ 60,000 ล้านนะคุณกีตาร์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขนาดของวายุภักษ์เนี่ย 1.5 แสนล้านบาทถ้ากับว่าตอนนี้เขาเหลือหน้าตักอยู่ 90,000 เพียงแต่ว่า 90,000 เนี่ยเราต้องมาคิดต่อว่าจะลงหุ้นเท่าไหร่ คือถ้าเขาจะลงหุ้น 70% นั่นหมายความว่า 150,000 จะต้องลงหุ้น ประมาณ 100,000 ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าซื้อหน้าตักไปแล้ว 60,000 เท่ากับว่าเหลืออีก 40,000 หน้าตักในช่วง2เดือนสุดท้ายของปีก็คือเหลือเดือนละ 20,000 ล้านซึ่งน่าจะรองรับแรงขายต่างชาติได้นะเพราะอันคิดว่าสมมติคุณกีตาร์มองว่าเดือนนี้ผ่านมาสัก10วันใช่ไหมครับวันนี้ 11/11 วันช้อปปิ้งขายไปแล้ว 7,000 ทั้งเดือนนี้ขายสัก 20,000 ก็วายุภักษ์ก็มีน้ำหนักรองรับเหลืออยู่ 20,000 เดือนนี้ 20,000 เดือนหน้าแต่ถ้ามองว่าวายุภักษ์จะลงหุ้น 100% นั่นหมายความว่าวายุภักษ์มีหน้าตักเหลืออยู่ 90,000 ล้าน 90,000 ล้านคือเดือนละ 45,000 เพราะว่าทาง Fund Manager ของกองทุนเนี่ยเขาออกมาให้ความเห็นไปแล้วก่อนหน้าว่าเขาคิดว่าเขาจะโหลดของทั้งหมดให้เสร็จสิ้นภายในปีนี้ อันนี้เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมอันถึงคิดคำนวณตัวเลขแล้วหารออกมาให้ทุกท่านเห็นว่ามันน่าจะประมาณไหนเพราะฉะนั้นถ้า base case ก็คือเหลืออีกเดือนละ 20,000 แต่ถ้า best case ก็คือเหลืออีกเดือนละประมาณ 40,000 40,000 กว่าล้านบาท เพราะฉะนั้นภาพจะเป็นอย่างนี้ครับคุณกีตาร์อันว่าตลาดมันจะมีการ ซิกแซกซิกแซกลงแหละ แต่บริเวณที่ต่ำกว่า 1450 เนี่ย ตลาดหุ้นไทย downside น่าจะไม่เยอะ เพราะว่าถ้าดูตอนนี้ต้นทุนเฉลี่ยของวายุภักษ์อยู่แถวๆนี้ นะครับ ที่เขาเริ่มซื้อเนี่ยดัชนีอยู่เลเวลตรงนี้ เพราะฉะนั้นอันคิดว่าถ้าเขาซื้อแบบประคองเพื่อทำ ต้นทุนค่าเฉลี่ยเนี่ยมันก็คงจะเป็นแถวนี้ ดังนั้นแม้ว่าเราอาจจะฟังแล้วว่าพี่อั้นบอกว่าต่างชาติคงจะขายยาวจนถึงช่วงสิ้นปีเลย แต่ อันก็ไม่ได้มองว่า downside ตลาดหุ้นไทยมันมีมากสักเท่าไหร่ นะ 1450 ถึงต่ำหรือต่ำกว่าเล็กน้อยเนี่ยมันจะเป็นแนวที่วายุภักษ์เข้ามาสร้างเสถียรภาพให้ตลาด
ค่ะ
และด้วยหน้าตักที่ยังเหลืออยู่พอสมควรเนี่ยมันน่าจะเพียงพอในการรองรับเม็ดเงินต่างชาติ และที่น่าสนใจนะคุณกีตาร์ในปีนี้เนี่ยครึ่งหลังของเดือนธันวาคมเนี่ย ต่างชาติน่าจะเบา และตอนนั้นถ้าวายุภักษ์มีเงินเหลืออยู่ในมือเนี่ย ด้วย volume ตลาดที่เบาบาง ปีนี้ซานตาคลอสของตลาดหุ้นไทยก็อาจจะเป็นกองทุนวายุภักษ์นี่แหละ ที่จะเข้ามาช่วยประคองตลาด นะครับเพราะฉะนั้นเวลาคิดถึงซานตาคลอสเราอาจจะไม่ได้คิด ว่าเป็นต่างชาติเนอะอาจจะเป็นคนไทยด้วยกันก็ได้ที่ช่วยเข้ามาประคองตลาด
ค่ะ
รวมทั้งมันจะมีเม็ดเงินใหม่จากกองทุน ประหยัดภาษีด้วย ที่โดยปกติเดือนธันวาคม ก็มักจะมีเม็ดเงินเข้ามา ปีนี้เราคาดการณ์ว่าจะมีเม็ดเงินจากกองทุนประหยัดภาษีเนี่ย 5,000 ถึง 10,000 ล้านครับ
ค่ะ ดังนั้นคือเราก็ยังพอมีหวังใช่ไหมคะพี่อันที่จะเห็น Santa Claus Rally นะคะ Santa Claus ปีนี้อาจจะไม่ได้มาในเวอร์ชัน Reindeer นะคะจะเป็นเวอร์ชันนกยักษ์มาช่วยเราดันตลาดนะคะในช่วงปลายที่เงินฝรั่งก็อาจจะเบาลงไปแล้วนะคะแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยก็มีเม็ดเงินใหม่เติมเข้ามานะคะเดี๋ยวทีมงานคือถ้าขึ้นสไลด์พี่อันได้นะคะรบกวนช่วยขึ้นสไลด์ให้นิดนึงแต่ว่ามันก็จะเป็นลักษณะของการประคองหรือว่าการจำกัด downside ถูกไหมคะ มันจะมีแรงถึงขั้นว่าเป็นตัวดันให้เรามี upside ไปได้ไกลๆเกิน 1,500 มันทำได้ขนาดนั้นไหมคะด้วยแรงซื้อของทั้งวายุภักษ์แล้วก็พวกกองทุนประหยัดภาษีค่ะพี่อั้น
ครับอันคิดว่าปีเนี้ย เกิน 1,500 ไกลๆก็อาจจะไม่ง่ายนะคุณกีตาร์เพราะว่าต่างชาติเนี่ยดูแล้วน่าจะยังไม่กลับมาเขาคงจะเป็นการถ่ายทิ้งทวนไปก่อนแล้วเดี๋ยวปีหน้าเขาค่อยมาวางกลยุทธ์กันใหม่ว่าเขาจะเอาเงินใส่เข้ามาที่ประเทศใดนะเพราะฉะนั้นอันเลยมองประมาณนี้ครับคุณกีตาร์1450หรือต่ำกว่าจะไม่ได้มีdownside
ค่ะ
เยอะแต่ใกล้ 1,500 เนี่ยอาจจะเป็นโซนที่ต้อง take profit ออกไปก่อน นะครับส่วน ตลาดจะไปได้ไกลมากกว่านี้ไหมอันคิดว่าขึ้นอยู่กับ2เรื่องใหญ่ๆแล้วกันเรื่องที่1พอคุณทำเข้ารับตำแหน่งเขาจะทำมากทำน้อยทำแรงทำเบาอันนี้จะเป็น ปัจจัยที่ทำให้ดอลลาร์อาจจะมีการอ่อนค่าหรือคลายตัวลงมา ข้อที่2เม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลไทยที่เริ่มไปละสำหรับระลอกแรกนะ 10,000 บาท 14.5 ล้านคนนะครับ ถ้ามันช่วยดันเศรษฐกิจขึ้นมาแล้วก็มีนโยบายต่อเนื่องเช่นปลายปีเนี่ยจะมีนโยบายพวกคนละครึ่งช้อปปิ้งต่างๆที่เรามักจะออกช่วงปลายปีนะฮะและปีหน้าเนี่ยถ้ามีเรื่องของเมกะโปรเจกต์ต่างๆนะครับตัวของEntertainment Complex นะหรือว่านโยบายแจกเงินเพิ่มเติมเนี่ยตรงนั้นสิอาจจะทำให้ต่างชาติเริ่มมาประเมินตลาดหุ้นไทยแล้วว่าถ้า GDP เรากลับมาขยายตัวได้สัก 3% บวกๆนะครับประกอบกับเราอาจจะไม่ได้เป็นประเทศที่อเมริกาจ้องเป็นระดับต้นๆว่าเราว่าจะโดนแส้ฟาดเนี่ยอาจจะทำให้เรามีความน่าสนใจมากขึ้นในปีหน้าครับ